Open ที ที ดี ป่าวะชื่อเกม
โอที่ทีทีวายหรือเปล่า
อ๋อ แปลว่าอะไร
ฮันโซกอดกลับมาแล้วเขาบอก
Try ไม่กลับมาหรอก ร้อนอ่ะ ร้อนมากเลย
ถ้า ดี พี เอส ขนาดนี้เนี่ยพระก็พอ เนี่ย
เฮ้ยเวลร้อยแล้วเว้ยจะมีดาวแล้วเว้ยจะมีดาวแล้วเว้ย
เฮ้ย สุดยอด เราจะได้ขึ้นแท่นเป็นผู้เล่น
ปอนเนี่ยเมื่อไหร่จะขึ้น
ดาวยอ
อืม
เออ
ปอนขึ้นทองเขาจะแบบโอ้โหฝั่งนู้นไม่เกาะทองหมดเลยไว้ซาด
โอ้ยอีกสักพักหนึ่ง ใช่ไหมวะหรือเปล่า
ใช่ก็เฮียละ
ร้อนสุดๆ
โป้ง โป้ง
มันกระตุกครับผม โอ้ยแหลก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  แหลกแหลกแหลก แหลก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 
เฮ้ยใครมา โอ้ยโอ้ยแรงแรงกูโดนอะไรเอ่ย
เอื้อ
เฮ้ยตามมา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 
ข้างหลังมีคนแฮกครับผม
อืม
Help me
มีอ้วนด้วยแหละ
นานี่ ทำไมแหลกอ่ะ หืม
ยิงมันวิโดเนี่ยยิงมันดิ
โอ้ยกระตุกขนาดนี้ยิงไม่ได้หรอก เปลี่ยนตัวดีกว่ามั้ง มีคนแฮกข้างหลังข้างหลัง
โอ้
ใครก็ได้
ย
help me ข้างหลังข้างหลัง มีแฮกเกอร์อยู่ โอ้ ไม่ work แหลกขนาดนี้ไม่ work ไม่ work
นี่ล่ะหัวไปกินไว้น้อง
มันจะพอร์ตก็ได้
อ้วนนั่น
รีเดสกับโมโนเหรอ โมโม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตายไวจังวะ
บางไง
โดนพระดีบัฟเปล่า
เออ
ไม่มีพระ
บอกเข้าไปว่าโดน debuff แบบบอกเข้าไปผิดพลาดบอกเข้าไป
น่าจะโดนใน
รอด้วย
มอยล่ายิงไป
เกือบตาย ซอมบรา
โอ้โห
ไอ้นั่นใครอ่ะไกลเกินฮิวไม่ถึงนะครามเริฟ ตาย
โอ้ยแรงว่ะ
แหลกด้วยไม่ใช่แรงธรรมดาแหลกด้วย
โอ้ยไฟไหม้ค่ะ
แหลกมาก
ไงไรสัตว์
ไฟเดอโฮจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย กูไม่เล่นก็ได้อีก
อุ้ย
เอา เอา
ลุกขึ้นมาก่อนดิเพิ่งอืม แหลกอะทำไมอยู่ๆก็แหลกวะ
ใครเอา โอ้ยติดแท็บ
อุ้ยข้างหลัง
ติดบล็อกติดบล็อก
ไอ้อ้วนอยู่ข้างหลังจ้า
แหลกอะ อืม
โอ้ยหลังเพียบเลยหลังเพียบโอ้ย
อือหือตามโอ้
เล่นดีจังวะ
เอ้ยมึงยอมได้เหรอ
ยอมยอม
เอ้าไอ้เหี้ย
เก่งเหลือเกินในสัตว์ว้าว
มึงต้องไม่ยอมมันดี
ไม่รู้จะฆ่ามันยังไง
ฆ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องฆ่า
ไม่รู้แม่งแอบอยู่ไหน
ซอมอยู่ข้างหลังหรอก
กระโดดเข้าไปเอาวีโดก่อนเลยลิง
ไม่ได้ด้วยเลือดต้องเอาด้วยโกล ทำเลิฟอีกแล้วนะทำเลิฟเลือดเลือดหนู
ไอ้เหี้ยโก้ตรงนี้ วีโดอยู่ข้างบนเนี่ยโดดเข้าไปเอาดิ
โอ้ยเหี้ยอะไรของมึงนักหนาเนี่ย
เข้าแล้วเข้ารถเข้าแล้วไป เออ
วินโดว์อยู่ไหน
ไม่รู้
มันเปลี่ยนแล้วมันเอาริปเปอร์มาแล้ว วีโดไม่มีแล้ว
เอามันมา
ข้างหลังซอม โถดูสตัน
เอาคำ
ริปเปอร์อยู่ไหน
ไกลเกิน ไม่เห็น
แรงว่ะ
ก็อยู่แถวนี้แหละ โอ้ว่าแล้วมันต้องฮุกกูโดนไอ้เหี้ย เอามึงตายเพราะมาชุบกูหลายรอบแล้ววะ
Feel love, feel love, feel love, need to love
โอ้โหย ไอ้อ้วนตัวนี้แม่งแม่นว่ะ
love popping checking
นี่นะ
ไอ้อ้วนโหดไอ้อ้วนโหด
เออไอ้อ้วนตัวเนี้ยโหด
โหดจริงโหดจริง
คนโหดไม่เท่าเราหรอก
เออปอนโหยเห็นดิว่าใครคือไอ้อ้วนที่เหนือกว่า
Team Manager stop playing Overwatch
อุ้ยอะไรวะ
มีบนหลังคาตัวหนึ่งมีข้างหลังเราตัวหนึ่ง
ไอ้อ้วนเข้าข้างหลัง อ้วนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง อยู่ตรงบันได อยู่ตรงปอนอะ
ไอ้สัตว์
ฮุกมาเดี๋ยวฮุกมัน Sorry Ash บอก
ริปเปอร์เป็นไหนวะ
โอ้ยเหี้ยแอช
ไหนวะ ไปอยู่กับพี่อยู่ที่รถ
ข้างบน
ปุ้ม
โอ้โห
จับโดนยัดสองพันสิบสี่เออ
ไอ้บ๊อบ ไม่เห็นบ๊อบฟันผุ
อ้วนไปทางขวา
อ้วนไปทางไหน
ใช่
อ้วนอยู่ทางนู้นนะอ้วนอยู่ทางนู้น
ขวาหมดเลยขวาหมดเลย
จังโดนไปสองกิ้ง
ไม่ตายได้ไงวะ
พิรพาดโดนริปเปอร์อัดอยู่
อืม
ตายไปเลยก็ได้ชุบ
โอ้ยจะตายแล้ว
เออสุก็ เออ แฮกแล้ว
ตีไม่ทันนะ ไอ้กูขอปราบไอ้เหี้ยอ้วนหน่อยดิ
อะไร
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อ้วนอยู่ข้างบนอ้วนอ้วน
แม่งไฟลุกอยู่คนเดียวในโลกไอ้เหี้ยเนี่ย
ในตี้ในตี้
อ้วนอยู่นี่
นั่นใครเพื่อนเราทำไมอยู่ตรงนู้นสองคน
อ้วนมันกำลังเล็งเมอร์ซี่อยู่
เลือดน่ารักจังวะ โอ้โห
ขอลองฝีมือหน่อยสิท้องอ้วน
อ้วนอยู่บนหัวเราอ้วนอยู่บนหัวเราหลังเรา
มันนี่ไอ้สัตว์ ตาย รถเราไปไหนวะ
ริปเปอร์มีได้ได้ริปเปอร์มีได้ได้ริปเปอร์มีได้ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไปไกลๆเลยไกลๆเลย
ข้างบนริปเปอร์โดดลงไปแล้ว
โดนยิงยัด
เฟนโฮจากเขาช่องนั้นช่องนั้นช่องนั้นเลยเออ
อ้วนโดน debuff อยู่อ้วนโดน debuff อยู่โอ้มันยัดกูคนเดียวเลยเว้ย
เขาเรียกว่าจูฟอร์ยัด เย่รถเข้า
ริปเปอร์มันยัดเราคนเดียวเลย
ไหนวะมวยระมวยระ
ตายไหม
มวยมวยระใครติดแทร็ปวะ
พกยาโชว์ด้วยไอ้สัตว์
โอ้ เที่ยงครึ่งแล้วหรือ
อ้วนอยู่หลังกล่องนะอ้วนอยู่หลังกล่องนี้ มันเอาวิดีโอมาอีกแล้ว ไอ้ริปเปอร์เปลี่ยนไปเล่นวิดีโออีกแล้ว
โดนชนโดนชนใครก็ได้ help me
ล็อกตาย
วิดีโอตาย
อ้วนโดน debuff อยู่
นั่นใครอ่ะนั่นใครอยู่ไกลมาก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ้วนยอมตายอ้วนไม่ตายว่ะ อ้วนเดินอ้อม
ริปเปอร์อ๋อไอ้แน็กนี่เอง
อ้วนเดินอ้อมอ้วนอ้วนข้างหลังอ้วนขึ้นข้างหลัง
อ้อมไหน
ไปด้วยกันเลยโอ้ยเหี้ยมันมันมันชุกมันฮุกกูขึ้นมาจากความตาย
เขาเรียกว่า surprise shot ไง
กูเตรียมเกิดแล้วนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์เลย
ใช่ ก็ใช่ไงประมาณวิเดียวอะ วิเดียวแรกกับสิบสี่วินะไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
ปอนสู้ไปปอน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามหลังปอน
ทหารขวานะทหารขวานะระวังนะ
อย่าอยู่ในห้องนี้ดิห้องนี้น่ากลัวเดี๋ยวมันก็อัดล้อเข้ามาหรอก คิดได้ไงไปอยู่ในห้องแคบ
ริปเปอร์โลริปเปอร์โล
โอ้ยติดแถบอีกแล้ว
มาล่ามา destination
กัดอยู่กัดอยู่
คอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์หน่อย ชุบเขาเลยเข้ามาเขาเลยเข้าไปตัวแท้งที่ต้องชุบไม่ทันหรือเปล่า
ไอ้เงี้ยโลไอ้เงี้ยโล
ไม่ทันนี่ครับ สำหรับเกมนี้ก็ต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่หนูตัวเดียวหนูตัวเดียวไอ้หนูกับดีว่า
ได้ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
<laughs> ได้อยู่แปลว่าได้สิเฮีย
ดีว่าโลแล้ว
รอด้วยรอด้วย
จะเข้ามาไล่แล้ว
ไม่มีใครอยู่ที่รถแล้ว
กูอยู่
อ๋อ
เบิร์ดคัมซิวัล
ปั่นมันไปปั่นมันไป It's a melody victory พูดมากอย่างว่าทีมนู้นอ่ะ
อ้าวอ้าว
มันกุดเอาคอมโบตอนไหนวะ
เมียโมโมะนี่
มันกุดเอาคอมโบตอนไหนวะ
ต้องดูด้วยเหรอกูดาวคอมโบ